เฮ้ยมันยังไง
นู่น
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาเขามาเอาฝรั่งเขาดิไอ้
เอาเดี๋ยวค่อยคุยคนบ้านเดียวกันคุยกันได้
เจ้าใจดีเกินไปแล้ว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนสัน
เออเดี๋ยวก่อน
บอก
ถามเบิ่งก่อน โอ้เล่นออกกระสอบมาใส่เลย
ไปแล้วไอ้ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่า
ว้าย
ไปไล่บันไดแล้วเฮ้ย
ไป ไปไปไป
โอ้โหพี่แขกเด็ดไปจนเบิดต้นเลยแม่
โอ้โหคือเด็ดไปหลายแท้
โอ้
โอ้ยเบิดต้นแล้วตัวนี้
เดี๋ยวค่อยจะโทรแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า ค่อยๆคุยกันเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวถ่าก่อน ถ่าเบิ้งซะก่อน โอ้ก็เอาไปหลายโพด โอ้ฝรั่งกำลังงามนี่กำลังห่อไว้ลูกกำลังใหญ่นี่โอ้ ป้าคือเก็บไปหลายแท้ เก็บไปแค่พ่อกินกับบ่วาดด้วยนี่นี่ นี่เก็บไปหลายเกินนี่เอากระสอบมาใส่บ่ไหวได้นี่โอ้
ก็เป็นเพราะว่าเจ้าน่ะใจดีเกินไปนี่แหละเขาถึงได้เอาเปรียบเฮาอยู่สิไง
โอ้ก็ว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเนาะ ก็เลยบ่ได้ว่าหยังแล้วก็นึกว่าเอาไปแต่พ่อกิน
เอ้าอีหยังนะพี่แขก ป้าเอาฝรั่งเฮาไปขนาดนี้แล้วพี่ยังสิใจเย็นอีกเหรอหรือว่าพี่น่ะ ย่านป้า บอกมาโลด
บ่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 ได้กลัวดอก แต่ว่าเที่ยหน้าที่หลังคิดหยังให้มันดี มันรอบคอบ ขันแจ้งตำรวจมา ป้าเราสิเอาหน้าไปไว้ไสสัน ไปกลับบ้านไปก่อนไป เดี๋ยวไอ้จัดการเอง เออ
อุ้ยเออเดี๋ยวค่อยคุยกันได้เดี๋ยวค่อยคุยกันเฝ้าเฝ้าเฝ้าเอ้า ป้าจะรีบไปไสน่ะ โอ้ยเอาฝรั่งเข้าไปก็จักเป็นฝ่าวไปใส่เนาะ เฮ้ยหนาโมโหป้าจริงๆเลย เอาฝรั่งเข้าไปยังเฮ็ดหน้าตาแบบใส่เฮาอีก
เอ้า เป็นอะไรเนี่ย
ป้าไอ้เมื่อกี้นี่ขอยย่างสวนทางกันกับป้ามาด้วยแหละ
เออแล้วไง
กับป้าเพิ่นน่ะถามเลยเด้เพิ่นก็บ่ตอบเพิ่นลุกลี้ลุกลนน่ะบ่รู้เพิ่นจะฟ้าวไปหยังน่ะ ดูดิคิดและก็น่าโมโหจริงๆเลย
เอานะมูลค่าบ่หลายดอก เป็นเพื่อนบ้านกันก็ต้องย่อมย่อมกันไปซะ
ยอมยอมยอมอีหยังก็ยอม
เออสร้างมันเถอะ อย่าไปคิดมากเลย
อ่ะป้าเอาตังมาให้ เอาตังให้ค่าฝรั่ง
อุ้ยทำไมให้เยอะจัง
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง
เฮ้ยมันเยอะเกินนะป้า
ไม่เยอะหรอก
เออเออเออบ่เป็นหยังดอกแค่ว่าบอกบอกกันก็โอเคแล้วล่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยป้าเฝ้าญาติอะเพิ่นมาแล้วเพิ่นจะเมื่อบ้านบ่รู้ว่าจะเอาอิหยังเป็นของฝากเพิ่นดีก็เลยนึกถึงฝรั่งพอมา
จ้า
เออเอออืม
แล้วบ่มีคนอยู่เฮียน
อืม
ป้าก็เลยไปเก็บฝรั่งมาก่อนนี่แหละแล้วค่อยเอาตังค์มาให้เพราะว่ามันบ่มีคนอยู่
อืม
ญาติบ่ทันเพิ่นเดี๋ยวญาติเพิ่นจะเมื่อแล้วนะ บ่กวนแล้วนะเดี๋ยวเมื่อกันเด้อขอบใจหลายๆ
นี่ล่ะจำไว้เรื่องวุ่นวายนั่นเฮาต้องคิดให้รอบคอบเห็นบ่ป้าน่ะเอาเงินมาคืนให้แล้วนั่นนี่ยังต้องค่อยๆคุยกัน จึงได้ฮู้เรื่องจริงเป็นเรื่องเท็จ จื่อไว้เด้อบัดนี้เฮาต้องฟังเหตุผลให้เรียบร้อยก่อนก่อนสิเว้าอีหยังเห็นบ่
จ้า จ้า ขอโทษจ้า
เออให้กับภัยอภัยแล้วให้อภัยแล้ว